เบื้องต้นนี้ ว่าตามอาตมาทุกคน ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นี่ก็ให้นึกไว้ในใจ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวา หงายทับมือซ้าย วางไว้บนตัก หลับตา นึกพุทโธในใจ ทำร่างกายของเราให้สบาย ทำใจของเราให้สบาย ปล่อยวางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เหลือแต่ใจดวงเดียว เพื่อที่ จะให้ใจนี้ เป็นฐาน คือเป็นฐานรองรับซึ่งสมาธิ เพราะว่าสมาธินั้น คือความสงบ และเป็นพลังอันหนึ่ง ถ้าใจของเรานั้น เป็นฐานที่ไม่ดี เมื่อใจเป็นฐานไม่ดี สมาธิจะเกิดความล้มเหลว ต้องอาศัยฐานของใจ ฐานของใจนั้น เราจะต้องวาง ภาระธุระหมด ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไร นี่เป็นประการสำคัญ